ใส่ปลาข่อเจ้าบ่กิน
อืม ว่าเขากินทำไมมันแสบ
ผู้หญิงกินมันหนาวเหรอ
อืมเนี่ยมันแสบ
ยายเพิ่นก็อยากนะ
อ่าค่ะ
อ่ะแม่เฒ่าเพิ่นก็อยากแบ่งให้เพิ่น
อืม
คนละครึ่งใส่ปลาข่อ
ลวกนี่ อืมความหักความแพงเด้สันเห็ดเนี่ยเดี๋ยวใส่ไปคอแสบแต่ได้พี่น้องไปใส่ประคอ
อืมบ่เว้าหลายยายห้างนะพี่น้องเนาะมาเด้อกินแกงปลาข่อใส่ผักหวานใส่ไข่มดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืมมาเด้อ อืมมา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 
ครับนี่นี่นี่ข้าวข้าวเวลาเขาให้พี่น้องเขาให้แซ่บๆมันฮ้อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาป้าใส่ข้าว
มีผักสะโอมแน่นี่ผักหวานผักอัน
เอาเอาป้าไปทางเจ้าเด้อป้าไปทางเจ้านี่แหละมึงได้
ผักหวานผักหวานผักคะ
อืม
อืม
นี่ตอนปลาแดกพี่น้อง
อืม
กำน้ำจีกน้ำ
อืมอืมอืมพริกเผานั่นแก้วนะมันก็ซ่อมพักซ่อมผักกาด
อืมพี่น้อง
อืม
ปลาข้อใหญ่แซ่บๆน้ำกันมาเด้อ
น้ำผักกาดจำแจ่ว
อืมลืมมีเห็ดบดนำนะพี่น้องอืม
อืม
ใส่เห็ดบดนำอืมเห็ดบดฝนตกใหม่เห็ดบดก็ออกผักหวานก็มี
จีบตอนปลาแดกเลย
ไข่มดแดงก็ได้เลยมาแกงร่วมกัน
จีบตอนปลาแดกมาแข้งอืมทำไมมันแซ่บเห็ดบดผักคะไข่มดแดง
มันย่ำเป็นกุบกับกุบกับเสียงไข่มดแดงมันแตกจีกตอนปลาแดกอ่ะ
อืม
เลื่อยมือมันแซ่บมันแข็งเนาะ
ซ่อมผักกาดดอกผักกาดบางคนก็ว่าดอกบางคนก็ว่าซ่อมอืม
ปลาแดก
อืมจำแจ่วจีบปลาแดกอืมตอนปลาแดก
อืม
มันเป็นมะแข้ง ไทยมันก็หอมมะเขือพวง เวลาเขาหอมมะแข้ง แข้งจำเจ็บประเด็บ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักคะ
นั่นผักหวานเป็นมันๆเนาะ
อืม ผักคะผักหวาน
อืม
ไข่มดแดงเห็ดบด
โอ้
สุดยอดเลย
ไข่มดผักหวาน
อืม
ผักข่านั่นนี่เนาะ ผักข่าเขา
อืม ผักคะ
อ่ะ มะเพ็ดหน่วยหนึ่งกัดเข้าไปยาวแหละพี่น้อง ลูกสาวไปตลาดว่า ไข่มดแดงมักหลายๆว่ะ
อืมทั้งไข่มดแดงทั้งเห็ดบด ตาสะอ่อนยังไง ปลาคอกับโตบักไง อืมตอนปลาคอครับจ้ว ผักหวานบาน บ้านห้ามผักหวานกับผักหวานธรรมศาสตร์ อยู่สองไห้สองหน้า
อืม
ผักคะกับผักคะธรรมศาสตร์
ปลาแดกพี่น้องตอนปลาแดก
อืม
อืม
มันมันแสบ
อืม ตักลงก้นถั่วได้มีแต่ไข่มด
อืม นักเผ็ดน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
เผ็ดบ่
เผ็ดบ่เผ็ด กันมาเผ็ดตื่ม
แล้วมันมันแสบอ่ะอืม มดตัวนี้แหละผักหวานไข่มดแดง ปลาคอใหญ่ ตอนปลาคอ ตอนปลา มา ปลาคอใหญ่ ไข่มดแดงขาวเปื้อ นี่จ้ะ
อืมพี่น้องเอ้ยอืม
เห็นใส่มันบะ
อืม ชีอิ่มนะ
มาคงกันหรอบ้าใส่มัน
ชีอิ่มนะเห็นพี่น้องอืมอืม
กินทุกอย่าง
ก่อนที่แย่งจังมาหอบพ่อ
พอไปหมนวม
<coughs> ผมนวม ใส่ประคอบ เจ้าบ่กิน
อืม ว่าก็กินอะไรมามันแสบ
ผู้ยิ่งกินนะมันหนาวเหรอ
อืม เนี่ยมันแสบ
ย่ายเพิ่นก็อยากนะ อืม
กัดครึ่งหรือเป็นไปสั่ง
อืม
อืม
โอ้ยตัวนี้แหละตัวแสบมันเนาะ
อืม กินปลาคอบ่กินใส่หมดแล้ว
อืม
อ่าค่ะ
อ่ะไม่เท่าเพิ่นก็อยาก แบ่งให้เพิ่น
อืม
ผู้ละครึ่งใส่ประคอ
ความหักความแพงได้สันเหตุเนี่ยได้ใส่ปลาคอแซ่บใส่ได้พี่น้องได้ใส่ปลาคอ
อืมอืม อืม
เพราะว่าคันกินปลาคอนี่บ่ได้กินใส่นี่
อืม
ไม่เอาแล้ว
โอกาสหน้า จะมาพบกับสองเท่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ อ่าขอลา ทุกท่าน ลูกหลานผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลไปก่อน ขอให้มีความสุขความเจริญหากมีเป็นดี ทุกทุกคนเด้อสบายดี